สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดู ว่าไปตลาดกลับมาได้อะไรกลับมาบ้าง มีทั้งตลาดสด และตลาดไม่สดไปตลาดสดก่อนครับ ตลาดสด อันนี้คือเนื้อหมู หมูบด100เนื้อหมู170กินคนเดียวนะ กินคาบเย็นกับคาบเช้า ได้อะไรอีก แค่ไข่แพ็คละ47เหรียญ47บาท นี่เห็ดด้วย เห็ดโคนญี่ปุ่น ถุงละ30บาท ประมาณ 2-3 ขีดมั้ง2 ถุง 60ยังเหลืออีก อันนี้เรียกอะไรดีน้ำเต้าหรืออะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> แต่ว่า อร่อยดีเหมือนกัน ซื้อมา2 ลูก ลูกละ20กล้วยด้วยกล้วยหอม ขาดไม่ได้คือกล้วย ชอบมาก กล้วยก็ประมาณ40กว่าบาทเพราะว่าสองอย่างนี้80กว่าบาท อันนี้คือตลาดสด ผักอื่นๆเราก็เหลืออยู่ในตู้เย็นยังมีอยู่ มีตะไคร้มีต้นหอมพริกก็ยังมีกระเทียมก็ยังมีเลยไม่ได้ซื้อ อันนี้หมดไปสักเท่าไหร่นี่80 60 140 200อันนี้อีก270หน่อยเกือบ500แล้ว ส่วนไอ้เจ้านี้คือ ไอศครีม อันนี้ใช้คูปองแรกก็ได้คูปองวันแรงงาน 1,000 เหรียญ ไอศครีม5 อัน79บาทประมาณแท่งละ20เฮ้ยเกินอ่ะ ไม่ถึง20กล่องละ5 อัน79เหรียญ79บาท ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ ของชอบ คนไม่มีดีกรีครับมีแต่นี่แหละ นม <laughs> นมมะละกอ ได้นมมะละกอมา2 กล่องคนละยี่ห้อนะ ไม่เป็นไร เหมือนกัน แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย สวิตมิส เป็นโกโก้ ชงดื่มแล้วรู้สึกว่าชื่นใจ ใส่กาแฟด้วย อันนี้ก็100แล้วมั้ง98 บาท คูปอง 1,000 วันก่อนก็แลกไป300วันนี้แลกไปอีก200กว่า ได้ตังค์ทอนแดงเหลือคูปองอยู่400คูปองนี่มันฉีกออกได้ส่วนละ100ทั้งหมดรวม500เลย เราซื้อไม่ถึงเราก็ฉีกออกได้ อันนี้ก็เหลืออยู่200 500เหลือเป็น400ยังใช้ได้อีกครับ แล้ววันหลัง เข้าหน้าร้อนแล้ว ได้กินไอติมได้แล้ว หมดนี้อาทิตย์หนึ่งคนเดียวก็ประมาณเกือบพันแล้ว ข้าวยังเหลือก็เลยไม่ได้ซื้อข้าวอีก ตอนเที่ยงก็กินข้าวโรงงาน โรงงานจะมีข้าวกล่องให้กิน โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
Alright, alright, alright. Okay.